สวัสดีเด็กๆทุกคนนะคะ วันนี้มาเรียนภาษาอังกฤษกับคุณครูนุ่นนะคะ วันนี้ครูนุ่นจะมาทบทวนนะคะ แล้วก็เรียนรู้ในการเขียนสมุดนะคะ เขียนตัวหนังสือให้สวยๆนะคะะก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาทบทวนนะคะ ในบทที่หนึ่งก่อนนะคะ ฟังกันเลย
Listening eight. Listen and point. Say.
What is it? It's a book.
อ่าดูนะคะที่สองคนนี้คุยกันนะคะ ตรงประโยคที่คุณนุ่นคลิกตรงนี้นะคะลูซี่พูดว่า what is it แปลว่ามันคืออะไรนะคะ ส่วนแจ็คบอกว่า it's a book it's a book มันคือหนังสือนะคะคำว่ามันที่คุณครูพูดก็คือใช้ตัวนี้เลยค่ะ it แปลว่ามันนะคะ ใช้แทนเป็นสรรพนามแทนสัตว์สิ่งของสถานที่นะคะ ในมือของลูซี่เนี่ยถือหนังสืออยู่นะคะ ถือหนังสืออยู่ก็คือให้แจ็คปิดตาใช่ไหมคะ เหมือนกับทายนะคะ แจ็คพอแจ็คลองสัมผัสดูนะคะ ก็ปรากฏว่าเป็น it's a book ถาม it ก็ตอบ it นะคะ ส่วนตัวย่อตัวนี้ย่อมาจากคำว่า is นะคะ โดยออกเสียงว่า it's แล้วตามด้วยคำศัพท์นะคะ a book โอเค ต่อไปคุณนุ่นจะลองให้เด็กๆทายดูนะคะ
Listening nine. Listen and circle. Say. one,
What is it?
It's a backpack.
two,
What is it?
It's a desk.
three,
What is it?
It's a pen.
four.
What is it?
It's a pencil.
เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะใน number one นะคะเขาเฉลยไปแล้วนะคะ โดยใช้คำถามว่า what is it what is it มันคืออะไรนะคะ ส่วน B นะคะ ก็คือคำตอบก็คือ it's a backpack it's a backpack มันคือกระเป๋า ต่อไปมาดู number two นะคะ number two คือข้อนี้เลยนะคะ what is it what is it มันคืออะไรนะคะเขาตอบเขาตอบว่า it's a desk it's a desk มันคือโต๊ะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วคำตอบคือคืออันไหนเอ่ย อ่าคือโต๊ะค่ะ ตรงนี้เลย เดี๋ยวครูลองขีดให้นะคะเผื่อจะชัดเจนขึ้นนะคะ It's a desk ต่อไปนะข้อ A ค่ะ What is it? Number three นะคะ What is it? มันคืออะไร It's a pen. It's a pen. คำตอบก็คือ ตรงนี้เลยค่ะถ้าถ้าสมมุติว่าข้อที่ถูกต้องนะคะ มันจะแสงสีมันจะสว่างขึ้นใช่ไหมคะ นี่เลย It's a pen มันคือปากกา ต่อไป number four What is it? What is it? มันคืออะไร It's a pencil. It's a pencil. มันคือดินสอ นี่เลยค่ะคำตอบเก่งมากเลย ไม่ยากใช่ไหมคะ ไม่ยากเลยนะคะ โอเค ต่อไปคุณครูจะไปอธิบายเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ นี่เลยคำว่า what is it? What is it? มันคืออะไรนะคะ มันแปลว่ามันคืออะไร ต่อไปนะคะ ถ้าเวลาตอบเราจะใช้คำนี้เลย it's a จุดจุดจุดนี้ก็คือหมายความว่าเอาคำศัพท์เติมลงไปนะคะ ว่าสิ่งที่เราจะพูดถึงน่ะคืออะไร อาจจะเป็นเพื่อนเราทายก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นถ้าสมมติคุณครูชูแบบนี้ อันนี้เป็นปากกาใช่ไหมคะ คุณครูถามว่า what is it? What what is it? มันคืออะไรนะคะคำตอบก็คือ it's a pen. It's a pen. มันคือปากกานะคะ ถ้าเวลาแปลมันก็คือ แปลว่ามันคือแล้วตามด้วยคำศัพท์นั้นๆนะคะ ต่อไปลองมาหนึ่งข้อค่ะ What is it? What is it? มันคืออะไร ดูในรูปภาพนะคะ เวลาตอบก็คือ It's a desk. It's a desk. มันคือโต๊ะใช่ไหมคะ นี่ก็เอาคำศัพท์ลงไปเติมเลยตรงช่องว่างนะคะ ต่อไปจะเป็นงานนะคะ มอบหมายงาน มอบหมายงานของคุณครูนะคะ ในวันอังคารนะคะ ให้เด็กๆเขียนวันที่ทุกครั้งที่คุณครูมอบหมายงานนะคะ ให้เขียนลงในสมุดภาษาอังกฤษที่คุณครูให้เด็กๆเอากลับบ้านไปนะคะ ถ้าผู้ปกครองคนไหนยังไม่ได้สมุดที่วันนั้นนะคะ ให้ให้แยกสมุดออกมาเลยเป็นหนึ่งเล่มเลยนะคะ อย่าเอาไปปนกับวิชาอื่น เพราะว่าเวลาคุณครูเก็บงานนะคุณครูจะเก็บของภาษาอังกฤษอย่างเดียว ไม่ให้ปนกับวิชาอื่นนะคะ เพราะอาจจะเกิดการเสียหายหรือสูญหายได้นะคะ อ่าคุณครูนะคะจะใช้ประโยคที่เราเรียนเมื่อสักครู่นี้นะคะในคลิปวิดีโอตอนต้นนะคะโดยใช้คำถามว่า What is it? What is it? มันคืออะไรตรงนี้ขอแก้ไขนิดนึงนะคะตรงนี้จะไม่มีจุดนะคะเดี๋ยวเด็กๆจะเขียนผิดนะมันคืออะไรประโยคที่หนึ่ง It's a book. It's a book. มันคือหนังสือ Number two พูดตามครูเลยนะคะ It's a pencil. It's a pencil. มันคือดินสอ Number three. It's a pen. It's a pen. มันคือปากกา Number four. It's a backpack. It's a backpack. มันคือกระเป๋า Number five. It's a desk. It's a desk. มันคือโต๊ะ Number six. It's a chair. It's a chair. ให้เด็กๆวาดภาพนะคะต่อด้านหลังด้วยวาดภาพเป็นภาพเล็กๆค่ะไม่ต้องใหญ่มากระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะให้ตรงกับประโยคที่คุณครูเพื่อให้เด็กๆฝึกอ่านแล้วก็คุณครูแปลให้เมื่อกี้แล้วเด็กๆวาดสิ่งของนั้นๆตามหลังตรงที่ว่างตรงนี้เลยนะคะส่วนด้านล่างนะคะ name ให้เขียนชื่อภาษาอังกฤษนะคะ number เลขที่ class ก็คือเป็นชั้นเรียนนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้คุณนุ่นมีเพียงเท่านี้นะคะ Goodbye, see you next time.